ทางต่อครับไป ข้างหน้าเป็นทางแบบ มีน้ำเล็กน้อยนะครับ ก็ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงครับตรงนี้ งั้นอาจจะลื่นล้มได้ ฮึบ ฮึบระวังหน่อยฮึบโอเคผ่าน ฮึบฮึบ ไป บ้านไร่ ชุบ โอ้ เฮียคิดว่าเราขี่ล้อขี่รถไปจอดนะอย่าว่าไกลนะ แต่ผมว่าถ้าเราขี่ล้อเดียวไปอ่ะผมว่าไม่มีไกลเลยเนี่ย <laughs> อันนี้เรื่องจริงเลยนะว่าไหม
ข้างบนวิ่งขึ้นมากูต้องเลือกติดสิบเลยนะ
แต่แต่เราว่าไกล
เออไกล
แต่เราขี่ล้อเดียวแค่สามสิบ ไม่มันใกล้ยังเลยวะ
โอ้โห
ไปครับไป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 
จะลง
ไป เราไม่ต้องขึ้นไปผาคู่รักหรอกเนาะ ไปไหม
ไปตามสอนเขา
เอาตามลูกศรเลยเนาะ
ลองดู
ไม่ต้องวิ่งไปดูวิวข้างบนหรอกเนาะ เออเอาตามลูกศรไปนะรอบนี้เนาะ มาสำรวจเส้นทางไปในตัวเนาะ
สามสี่สิบ ชิวชิวไม่ชิวเท่าไหร่ ยูเอฟ
สี่
โอ อยู่ข้างหน้าอีก ยู เอฟ โอ นี่ต้องลงเข็นขึ้นเลยทีเดียว
เออเดี๋ยวพาเฮียไปเดี๋ยวพาเฮียไปวันนั้น ทางที่ผมไปกันนะเออ เฮ้ยเดี๋ยว เออ เอาตามเขาได้เลยอะ เออ ไปครับตรงนี้เราไม่เคยมานะครับ วันนั้น ปกติเราจะลงมาจากผาคู่รักไปข้างบนครับแต่วันนี้เราวิ่งตามลูกศรนะครับไป นี่คือเส้นทางใหม่เลยครับที่เราไม่เคยรู้เฮ้ยเต้ เต้มาเลยดูยันนำนำไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวพาพี่เจียมาเฮ้ย เฮ้ย พี่เจียต้องมาแล้วงานนี้ ไปสำรวจเส้นทางก่อนเนี่ย เอ้ย เฮ้ยเฮียเมื่อกี้ มันมีลูกศรสองลูกศรใช่ไหม เฮียเขาเขาชี้ยังไงวะเฮียเมื่อกี้เดี๋ยว รู้ยังไงวะเฮีย มันมีมีลูกศรตรงไปแล้วก็เลี้ยวใช่ไหม เฮ้ย เหรอ อ๋อ ผมนึกว่าแต่เฮ้ยมีตรงแล้วก็มี มีมีแบบสองอันอันหนึ่งนี่นะ
จริงๆเมื่อกี้ไม่ได้ขึ้น แล้วนะ
อ่าใช่
กับ
แต่เราวิ่งตามลูกศรดีกว่าเนาะ
แต่ก่อนจะพาไปไหนหรอก
อ่าเมื่อกี้จะขึ้นผาคูรักจะลงแล้วนะเฮียเมื่อกี้
เออมันจะถึงอยู่แล้วอ่ะ
เอาไงเฮีย
ไปตามทางเขา
โอเคจะได้รู้เนาะ
ได้
เออ เฮ้ยเมื่อกี้หนึ่งหนึ่งสองได้เหมือนกันใช่ไหมเฮียเมื่อกี้ชี้มาเหมือนกันใช่ไหม
เราให้เลี้ยวมาทางนี้
โอเคปะ เขาน่าจะมีทางให้เราเล่นเลย ไป
ใช่แล้วแค่ทางที่เขาให้ขึ้น
<laughs> เออนั่นไงลูกศรอีกแล้วไป เจอแล้วเจอลูกศรแล้ว
นี่ถ้าไม่เลี้ยวนี่จะขึ้นแล้วนะ
ใช่ครับ
ทางที่เขาพามาให้เรา
เจอแล้วครับไป เออมันก็มีทางอีกเยอะนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย วันนี้ผมไม่ได้ใส่สนับเข่าด้วยนะ เออใส่มาแล้วในกระเป๋าแต่ยังไม่ใส่ ก็
โอ้ยน้ำ
โอ้หนามโดนไปแล้วหนึ่งดอกเคนมโดนไปแล้วครับ เจ็บไปถึงหัวใจ โอ้โห หนามคมๆนะครับหนามคมๆ โอ้โหไม่อยากจะรู้ว่ามีทางแบบนี้ด้วย ไป โอ้โหโอ้โห มองไม่เห็นเฮียหนุ่มโดดเราไม่โดด <laughs> เกือบพว่ำไปอีกแล้ว
ถึงดอยทั้งนั้นเลย
ไป หลบครับหลบ
โอ้แล้วข้าง
หลบครับมีแต่หนามเลยครับ กิ่งไม้ไม่พอหนามอีก ไป ไปอย่าหยุด ไปอย่าหยุด ขึ้นเขาแล้วครับทีนี้ขึ้นเขาไปแล้ว ขึ้นเขาไปแล้วโอ้โห สะดุด ไป ขึ้นเขาไปแล้วสะดุดด้วยเมื่อกี้ไป
ถ่ายไม่ใช่จริง
ก็เมื่อวานก็คุยกันอยู่ครับว่าวันวันนี้จะพัก พอคุยกันอีกที โทรมาแล้วกัน <laughs> มีการบอกว่าจะพัก แต่อาทิตย์หน้ามีสอบปั๊บมีสอบก็เลยเอา ไปเลยครับไปครับไป โอ้โหโอ้โห โอ้โหลูกศรให้ชี้ให้มาตรงนี้ เอาแล้วไงเอาแล้วไงเฮียหนุ่มล้มแล้วครับล้ม โอ้ยเขาท่าว่ะทางนี้
เฮียกลัวไปได้ไหม
ฮะ ก็ได้อยู่นะลองดู
ลองเดี๋ยวผมจะไปหลบให้ก่อนผมจะดูลายเฮียกลัว ไม่ไม่น่าไปได้แต่ทีสี่น่าจะไปได้มอเตอร์ก็แรงกว่า
อ๋อใช่ทีสี่น่าจะไปได้
ได้เหรอ
ลองดู
แคบด้วยนะ
ฮึบ อึบ อึบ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 เฮียมาได้ สบาย มาได้เฮียมา
แค่ออกตัวยังไม่ได้เลย
ไม่ได้ ได้ไหม ได้ไหม
ที่เดิม
เฮียหนุ่มล้มไปแล้วครับ
ที่เดิมด้วย
ที่เดิมได้
ไอหินก้อนนั้นแหละ
ยอมไหมยอมไหม เฮียต้องไปเริ่มมาจากนู้นเฮีย เฮียต้องไป อ๋อเข็นมาเลยใช่ไหมอ๋อโอเค
ไปเริ่มจากตรงนู้นแต่ไม่รอด
เอาดิ
ที่เดิมเลย มุกเดิมด้วย เห็นเถอะ
เข็นนะเข็นขึ้นดีกว่าเนาะ
ให้เป็นภาระของลูกหลาน
เอาแล้วครับตอนนี้เราอยู่กลาง หน้าผาแล้วครับกลางผากลางป่ากลาง ทุ่งลาเวนเดอร์ ตอนนี้เราอยู่กลางทุ่งลาเวนเดอร์แล้วครับ ไปรอให้หนุ่มนำครับไป เราวิ่งเก็บภาพบรรยากาศตามหลังดีกว่า มุดครับมุด โอ้โหมุด หินโอ้โหหินเล็กน้อย ไปครับไป ไปครับ ไปมีทางเลี้ยวด้วย
มามาเร็ว
สุดยอด มีขี้ด้วยครับขี้ขี้ควาย โอ้ย นี่ โอ้เราหมอบครับทีนี้สายหมอบนะครับสายหมอบ สายหมอบครับต้องมาครับสายหมอบ สายหมอบก็คือเสือหมอบนะครับ เออหินหินหิน
เลี้ยวครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
วักวัก สุดยอดเลยครับโอ้โหคนมาหาทางไว้โอ้แต่แต่สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับ
ตรงไปตรงไป
ตรงไปครับตรงไป สุดยอดเลยครับโอ้โห นับถือนับถือ ไป ไป คว่ำ ผมคว่ำเลยอะ
โอ้ยทางแม่เจ้าเว้ย
เอาอีกแล้ว
ก็ต้องมุด
เดี๋ยว แล้วมึงคิดว่า จักรยานจะไปยังไงวะ เออ
โอ้ข้างต้นไม้ก็เป็นหนามนะครับ
มึงคิดว่าจักรยานจะไปยังไงวะ ยังคิดอยู่ โอ้โหทางโคตรแคบอะครับ
โอ้แต่ถูกทางด้วยโอ้หิน
เฮ้ย อินแค่นี้จิ๊บจิ๊บโอ้แต่ตรงนี้ล่องเจอล่อง โอ้ถูกทางด้วย ไปต่อเลย เฮ้ย เฮ้ย ทางตรงๆมีให้ไปไม่ไปนะ
มันยังเป็นทางด้วยอ่ะ ร่องน้ำเห็นว่า
โอ้ล่องน้ำ โอ้โห ล่องน้ำ ปับ <laughs> น้ำลึกมาก ข้างหลังเฮียยังเบียดเบียดนะเฮียรอแต่มันได้แค่นั้นแหละ เอาข้างหน้าตรงก็โอเคละไม่เอียงก็โอเคละ
ดูก่อนว่าอะไรติดล้อแป๊บนึง
ฮะ
ได้ยินเสียงเอ็ด
อ๋อหายนั่นธรรมดาเฮีย ดินดิน ไปเจอแล้วเจอลูกศรแล้วไป
โอ้โหเข็นดีกว่าว่ะ นี่อ่ะ
เฮ้ยดินมันนิ่มนะเฮียนะ
โอ้โหจักรยานจะไปไงวะ
เห็นนี่ครับ เอาลองดู เฮ้ย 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 เจอเหลี่ยม
โอ้โห แม่เจ้า
เป็นยังไง
เห็นเป็นชั้นอย่างนี้ไปไงวะ
และ ฮะ
ถ่ายวิดีโอไปฝากเพื่อนๆกัน
เออ ต้องเจอนะครับ รุดสี่สิบโลก็ต้องเจอตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวถ่ายนะเดี๋ยวผมจะไปก่อน ถ่ายมา
มาจากทางนู้น
มารุดสี่สิบโลก็ต้องเจอตรงนี้แหละครับเหมือนกันครับ ก็ ต้องช่วยเหลือตัวเองครับตรงนี้ เพราะว่า <laughs> อะไรก็ต้องเข็นนะครับตรงนี้ จักรยานโลดงล้อเดียวเข็นหมด มาเฮีย
เดี๋ยวเขียนมือเดียวไม่ได้ วางกล้องแล้วนะครับท่านผู้ชม
ก็เจอตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยว เลี้ยวซ้ายหักศอกครับ ฟิบไปทางนี้ ตอนนี้เวลา แปดโมง แปดโมงสองนาทีครับ เราอยู่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรครับผม นี่ครับพี่หนุ่มมาแล้วครับเข็นถอยหลังมาเลยครับ
หาหาให้อะไรที่อยู่ข้างในออกไม่ออกครับ
นี่ครับตรงนี้เราเจอป้ายแล้วครับ เนี่ยป้ายลูกศรเลี้ยววันนี้แล้วก็ ตรงนี้ก็ต้องเข็นนะครับ ต่อให้เซียนแค่ไหนก็ต้องเข็นครับตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นร่องน้ำแล้วก็เป็นหิน
ผมขอดูก่อนว่าอะไรผิด
ได้เลยเฮีย แล้วก็เป็นทางชันครับ นี่ลูกศรครับไป
เสียงอะไร
โอ้โห ฟรีครับรูทสี่สิบโลก็ต้องเจอแบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่ทางขึ้นแล้วครับขึ้นเขา เดี๋ยวหนุ่มตามมาครับเดี๋ยวหนุ่มตามมากำลังหาอะไรอยู่ว่า มีอะไรติดล้อ ไปครับ เราไปก่อนเลยครับ ฟรีตอนนี้ก็อยู่ เลาะเขา นู่นเห็นหนุ่มมาแล้วไป เราขึ้นไปรอข้างบนเลยดีกว่า เดี๋ยวรอเฮียตามมาน่าจะเข็นตามมาเหมือนกันเลยครับเพราะว่า ขี่ไม่ได้จริง เข็นปลอดภัยสุด มาละไป ไปใช่ไหม
ช่วยนิยามคำว่าทางให้หน่อยครับ
นิยามคำว่าทางดีมีเซเว่นมันอยู่ข้างหน้าครับต้องออกจากเขาลูกนี้ไปก่อนครับ
นี่ดีนะฝนไม่ตก ฝนตกไม่ต้องพูดเลย
โอ้ตอนนี้ขี่ได้เลยเหรอ เอาตอนนี้เราจะลองขี่ดูครับว่ามันจะขี่ได้ไหม ตรงนี้ก็
เดี๋ยวจะไปทำบุญ ภูแสงดาวนะครับ
ผมเช็คแล้วเมื่อกี้ แถวนี้ยังมีสัญญาณ จี พี เอส อยู่ ตรงนี้ก็เข็นได้ขี่ได้นิดหน่อยก็ ถือว่ายังดีไปขี่ต่อเลย ขี่ได้ขี่ได้ แต่เจอรากไม้ไม่ดีครับเดี๋ยวมันลื่น ไป โอ้เจอโขดหินอีกแล้ว โอ้โห ตรงนี้ใครไม่นี่ก็มีอนาคอนด้านอนอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับระวังให้ดีนะครับดู
โอ้โหไปไงวะ
เป็นอนาคอนด้า
โอ้
ฮึบ
กะว่าเป็นทริปสบายๆมาสองคนนะ
สบายมากดู ก็ ผมไม่รู้ว่าไอ้พวกมอเตอร์คอร์สที่มันมาเปิดทางให้เรามันมายังไงครับเนี่ย
คิดถึงไอ้เต้ว่ะ
<laughs> คิดถึงน้องเต้มากตอนนี้
ไอ้เต้ ผมขอโทษเด้อ
คิดถึงน้องเต้มากเลยครับวันนี้ที่ไม่มาด้วย
ไม่ได้ชวนมาด้วย ขอโทษจริงๆ
<laughs> ดู ดูเส้นทาง ไป ใกล้ละใกล้ถึงสุดนะครับ โอ้โห โอ้โหดู ดู เข็นไปแล้วกู เข็นไปแล้วกู เข็นไปแล้วกู
ผลงานนะถ้าใครไม่อยากมาทางนี้นะ
มีทางลัด
ให้เลี้ยวขึ้นผาผู้ที่รักไปเลย
อ่าเฮ้ยไม่ได้มันต้องมาตามทางเขา เพราะว่ามันมีจุด checkpoint อยู่ตรงนี้ เออ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ครับ มาดักอยู่แถวๆนี้แหละคอย
ช่วยเข็น
<laughs> เย้ โคตรลึก
ถึงแล้วเหรอ
ยังครับ ชัยโยคือเฮ้ยถึงแล้วเฮีย ถึงสุดเขาละโอเคละตอนนี้ก็น่าจะขี่ได้แล้วครับนิดนึง
โอ้
โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด มันยอดมาก ตรงไปครับ พี่หนุ่มมา นำทางต่อ โอ้ เฮียดู นิยาม
เดี๋ยว
หมดแรงเหรอครับ
หายใจ
หายใจไปแค่ร้อยเดียวเอง
ไม่มีอะไรสบายสบาย
สุดยอดเหงื่อเต็มหัว
ไป
ลุยต่อ เฮ้ยเราเห็นผลไม้ป่าครับตอนนี้เดี๋ยวจะเก็บกินหน่อย นี่ ขออนุญาตนะครับ นี่ เก็บกินหน่อยโอ้น่าจะอร่อย ฝรั่ง ขวาไปครับขวา